สวัสดีครับเราก็มาเริ่มกันในแบบฝึกหัด 6.12 นี้ ในแบบฝึกหัด 6.12 นี้ให้เศษส่วนมาจำนวนหนึ่งนะครับ แล้ว ให้เราทำการเรียงลำดับจากมากไปน้อยหรือจากน้อยไปมาก ก็แล้วแต่ ตามโจทย์กำหนดนะครับ ในวิธีการเรียงลำดับนั้น ให้ทำการเรียงลำดับเศษส่วนโดยที่ ตัวส่วนไม่เท่ากันเราจะต้องทำเศษส่วนทุกจำนวนให้มีตัวส่วนเท่ากัน แล้วเรียงลำดับโดยพิจารณาจาก ตัวเศษเมื่อส่วนเท่ากันแล้วดูเศษว่าถ้าเกิดเศษมาก นะครับมันก็จะอยู่ด้านมาก ถ้าเกิดเศษมันน้อยมันก็จะอยู่ด้านน้อย แล้วก็สามารถเรียงลำดับไปได้เลยนะครับเราลองมาดู นะครับวิธีการพิจารณาในข้อหนึ่งนี้นะครับ เรียงลำดับจากมากไปน้อย นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า 24 4 8 48 ตัวนี้คือตัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เราก็ทำทุกตัวเนี่ย ตัวแรกตัวที่2ตัวที่3ทำทุกตัวให้มีส่วนเท่ากับ48นะครับ แล้วก็ดูว่าตัวไหนมากกว่า ดูว่าตัวไหนมีเศษ มากกว่านะครับโอเค อันนี้ก็คูณ2เข้าไป คุณครูก็อาจจะเขียนพื้นที่อาจจะไม่ค่อยพอนะครับ อันนี้ก็กลายเป็น 22 นะครับส่วน 48 คุณครูเขียนเล็กๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คูณด้วย12คูณด้วย12มันเพราะว่า4คูณ12มันเท่ากับ48นะครับ ก็ได้60ส่วน48นะครับ คุณครูก็ตีกรอบไว้ก่อนนะครับอันนี้ก็คือ เศษส่วนของตัวแรกเศษส่วนของตัวที่2นะครับโอเค เพื่อความชัดเจนอันนี้คูณด้วย8คูณอะไรได้48ก็ต้องเป็น8 6 48นะครับ เมื่อ8คูณ6เป็น48 7ก็ต้องคูณ6ก็ถึงจะเท่ากันนะครับดังนั้นก็ได้42ส่วน48โอเคนะครับเราก็ได้แล้ว ทีนี้ เราก็ทำการเปรียบเทียบ เรียงจากมากที่สุดไปน้อยที่สุดโดยดูที่ตัวเศษมันเท่านั้นเองนะครับ ดูที่ตัวเศษนะ ดูตัวส่วนเราจะดู ทำแปะอะไรตัวส่วนเพราะว่าตัวส่วนมันเท่ากันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเศษที่ตัวที่มากที่สุดก็คือตัวนี้นะครับนักเรียน เราก็จะได้คุณครูขออนุญาตใช้สีม่วงเลยนะครับ60ส่วน48ลำดับที่2ก็ต้องเป็นตัวนี้นะครับ42ส่วน48ลำดับที่3ก็ต้องเป็นตัวนี้22ส่วน48นะครับนักเรียน จบไปแล้วในข้อที่1นะครับสรุปว่า ให้ดูว่า ส่วนตัวไหนมากที่สุด48คือส่วนมากที่สุดแปลงทุกตัวให้เป็นส่วนเป็น48ให้หมดเลยนะครับแล้วค่อยมา พิจารณาที่เศษนะครับโอเค เราก็มาทำต่อในข้อที่2นี้นะครับ ตัวที่ใหญ่ที่สุดก็คือตัวนี้นะครับนักเรียนตัวนี้นะครับ ใหญ่ที่สุด20อันนี้10อันนี้5เอาละครับเราก็แปลง คุณครูขออนุญาต เขียนตรงนี้ เขียนตรงนี้โอเคได้ครับคูณด้วย2 2ส่วน2นะครับ เอา2ส่วน2คูณเข้าไปเลยนะครับ10คูณ2ได้20คุณครูขออนุญาตเขียนตรงนี้แล้วกันนะครับ20ส่วนด้วย เศษมันก็คือ41คูณ2ก็ได้เท่ากับ82ตัวแรกเราได้แล้วคุณครูตีกรอบไปก่อนนะครับเพื่อความชัดเจน ตัวที่2 5คูณอะไรได้20นะโอ้ยยากจังเลยนะครับคูณ4นั่นเอง ข้างบนก็ต้องคูณ4ด้วยนะครับ มันก็เท่ากับ ข้างล่างแน่นอนต้องเป็น20ข้างบน4 9 36ทด3 4 32ก็เป็น15 156นะครับเรียน156ค่อยๆทำใจเย็นๆนะครับ โอเคส่วนในข้อ3เนี่ย ในตัวที่3เนี่ยมันเป็นจำนวนคละ เราก็ต้องแปลงจำนวนคละให้เป็น เศษเกินก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะดูง่าย มันก็จะได้เป็น20เหมือนเดิม20คูณ3 60 60คูณ60บวก1ก็เป็น61นะครับ ใครที่ไม่รู้วิธีแปลงจำนวนคละก็กลับไปดูที่ วิธีทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินวิธีทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะครับก็ไปดูวิธีนั้น ทีนี้ เราก็กลับเข้ามาที่เดิมนะครับ ตัวที่มากที่สุดเรียงจากมากไปน้อยนะครับก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้มากที่สุด 156คุณครูก็เอา156มาเขียนด้วยหมึกสีม่วงก่อนนะครับ156ส่วนด้วย20ลำดับต่อมานะครับก็ต้องเป็นตัวนี้นะครับ82ส่วน20เหมือนกันนะครับ82ส่วน20ลำดับสุดท้ายแน่นอนก็คือตัวที่เหลือตัวสุดท้าย61ส่วน20นะครับนี่คือเรียงจากมากไปน้อย เราจะเห็นว่าเศษมากเศษมาก ส่วนไม่ต้องดูแล้วเพราะส่วนนี้มันเท่ากันทุกตัวนะครับ โอเคนะครับเราก็มาทำต่อในข้อที่3นะครับ ในข้อที่3เราต้องแปลงทุกตัวเนี่ยเป็นจำนวน คุณครูขอแปลงทั้งหมดนี่นะครับ เป็นจำนวน เศษเกินก่อนนะครับ3คูณ2แล้วก็บวก2 3คูณ3นะครับแล้วก็บวก2ก็เป็น9 9บวก2ก็เป็น11นะครับ คุณครูขออนุญาตเขียนตรงนี้เลยนะครับ11ส่วน3แล้วก็ตัวนี้3คูณ3 12คูณ3ก็เป็น36 36บวกกับ7ก็เป็น43นะครับ43ส่วน12เสร็จแล้วตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายก็คือ6คูณ3ก็18 18บวก6คูณ3นะครับ18แล้วก็บวก5ก็กลายเป็น23ส่วน6ทีนี้ตัวที่ใหญ่ที่สุดเศษส่วนที่ใหญ่ที่สุดก็คือ12เราแปลงตัวอื่นให้เป็น12หมดนะครับ3ก็ต้องคูณด้วย4ถึงจะกลายเป็น12ก็เอา4ส่วน4คูณเลยนะครับคูณเป็นชุดมาเลยนะครับแบบนี้เลย โอเคนะครับ ส่วนตัวนี้ ก็คูณด้วย6ส่วน6เลยนะครับ เสร็จแล้วครูหารก็ หาค่าและของการคูณ11คูณ4ก็คือ44ข้างล่างก็คือ12นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ ครูหารก็ตีกรอบไปก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ตีกรอบไปแล้วเดี๋ยวมาพิจารณาดูนะครับ ตัวไหนตีกรอบมันจะเห็นความแตกต่างว่าตัวนี้คือสิ่งที่เราจะต้อง เอามาพิจารณาถ้าเกิดเราไม่ตีกรอบไว้เนี่ย การตีกรอบมันก็ช่วยทำให้เราแบ่งแยกได้ ในขณะที่เราทำอีลุงตุงนางกระมังถังแตก ถ้าเกิดเราไม่ตีกรอบเราก็อาจจะเกิดความผิดพลาดได้เฮ้ยดูผิดเฮ้ยโอ้ตายแล้วให้ตายชิโรบินนะครับ ก็โวยวายไปอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็จะเท่ากับ12นะครับ ข้างล่าง ก็เป็น ขอโทษนะครับคุณครู คิดผิดครับ นะครับอันนี้6ต้องคูณ2นะครับส่วน2ข้างบนก็คือ46ข้างล่างก็คือ12นะครับเราก็จะได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรียงจากมากไปน้อย มากที่สุดก็คือตัวนี้46ส่วน46ส่วน12รองลงมาก็44ส่วน12รองลงมาก็คือ43ส่วน12นะครับ เราก็จะได้นะครับ โอเคเราก็เขียนคำตอบเลยนะครับ46ขอโทษนะครับต้องเรียงจากมากไปน้อยโอเคก็คือ46ส่วน12นะครับ แล้วก็44ส่วน12นะครับ แล้วก็43ส่วน12นะครับ อันนี้คือคำตอบนะครับนักเรียน หรือเราจะเอาตัวนี้มาตอบก็ได้นะครับ เอาตัวนี้มาตอบก็ได้นะครับ หรือจะตอบแบบเอาตัวนี้มาตอบก็ได้นะครับก็แล้วแต่คุณครู ประจำชั้นคุณครูในห้อง เขาจะต้องการให้เราตอบแบบไหน นะครับแต่คุณครูที่กำลังทำอยู่นี้ก็คือก็จะเอาตัวที่ เราคิดมาตอบนะครับ การตอบมีได้หลายแบบนะครับไม่ต้องกังวลนะครับนักเรียน อันนี้ก็มี4ตัวแล้วนะครับตัวที่ใหญ่ที่สุด ส่วนอันดับแรกก็ต้องเป็นพิจารณาเรื่องส่วน นี่16นะครับ ตัวอื่นก็ต้องคูณด้วย ตัวเลขที่ทำให้ส่วนกลายเป็น16แล้วเราค่อยมาดูว่าเศษตัวไหนมันเยอะมันมากมันน้อยกว่ากันนะครับ โอเค2คูณด้วย16ก็คือ2คูณ คุณครูขออนุญาตใช้หมึกสี แดงๆนะครับคูณ8ส่วน คูณด้วย8อันนี้ คุณครูทำเขียนไปก่อนนะครับคูณ2คูณ2อันนี้คูณด้วย4คูณ4นะครับ โอเคทีนี้เราก็ได้ละ ขออนุญาตเขียนตรงนี้นะครับ40ส่วนด้วย16นะครับ อันนี้ก็คือ39ส่วนด้วย16เราพิจารณาตัวนี้พิจารณาตัวนี้ แล้วก็มาต่อ42ส่วนด้วย16เราก็พิจารณาตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้าย11คูณ4ก็คือ44ส่วนด้วย16ก็มาพิจารณาตัวนี้นะครับ ตัวที่มากที่สุด ก็ต้องเป็นตัวนี้นะครับมากที่สุด รองลงมาก็คือตัวนี้รองลงมาก็คือตัวนี้ เราคิดไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาเขียน เราคิดไว้ทีเดียวนะครับเรียน นักเรียนอย่ามาเขียนก่อนแล้วค่อยคิด เดี๋ยวมันจะสับสนนะครับ นักเรียนจะเรียงผิดเรียงถูก นักเรียนคิดก่อน คิดแล้วค่อยเขียนนะครับ ดูตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้โอกาสผิดน้อยลงแล้วเพราะเราคิดไปก่อน เราก็เขียนคำตอบเลยนะครับ ก็คือ 44 ส่วนด้วย 16 แล้วก็ตามด้วย 42 ส่วนด้วย 16 นะครับ ตามด้วย 40 ส่วนด้วย 16 ตามด้วย 39 ส่วนด้วย 16 นะครับ ถัดมานะครับ เรียงลำดับจากน้อยไปมาก นักเรียนครับเรียงลำดับจากน้อยไปมาก เราก็ต้องแปลงส่วนให้มันเท่ากันก่อน อันนี้แต่ว่าอันนี้จากน้อยไปมากนะครับนักเรียน คุณครูขออนุญาตใช้หมึกสีแดงตีเส้นไว้ก่อนนะครับ น้อยไปมาก เมื่อกี้ข้อเมื่อกี้จากมากไปน้อย ตอนนี้ข้อ2จากน้อยไปมาก โอเค อันนี้ก็แปลงให้เป็น 40 ก็คือทำการคูณด้วยนะครับ คูณด้วย8ส่วน8คูณด้วย4ส่วน4คูณด้วย2ส่วน2คูณทั้งเศษและส่วน ในข้ออันดับแรกก็คือ 32ส่วน40นะครับนักเรียน คุณครูก็ตีกรอบไว้นะครับ มันจะได้ดูง่ายๆชัดเจนแยกแยะนะครับ เดี๋ยวมันจะเยอะแยะตะแป๊กไก่นะครับ 28 ส่วนด้วย 40 นะครับ มันจะดูสับสนนะครับ ถ้าไม่ตีกรอบไว้นะครับ โอเค ฝึกไว้นะครับเรียน แล้วก็ 18 ส่วน 40 นะครับ เขียนใกล้กันแค่ไหน ถ้ามีการตีกรอบมันก็จะชัดเจน แล้วก็ตัวสุดท้ายก็ตีกรอบไว้นะครับ พิจารณา4ตัวนี้ แล้วก็เรียงจากน้อยที่สุดก็คืออีหยังก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ 18 ถัดมา 28 ถัดมา 32 ถัดมา 36 นะครับ คิดไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเขียนนะครับ เราต้องคิดก่อนนะครับ 18 ส่วน 40 เสร็จปุ๊บ แล้วก็มา 28 ส่วน 40 นะครับ แล้วก็มา 32 ส่วน 40 แล้วก็มา 36 ส่วน 40 นั่นเองนะครับ ในข้อถัดมานะครับมันมีจำนวนคะด้วยนักเรียน จำนวนคะจำนวนคะ แล้วส่วนที่ใหญ่ที่สุดก็คือ18นะครับเราก็แปลงทุกตัวให้เป็น18เราทำจำนวนคะให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับ อันนี้ก็คุณครูขออนุญาตเขียนตรงนี้แล้วกัน36บวก10ก็คือ46นะครับ46ส่วน18แล้ว อันนี้ก็คือ9 2 18 25 25ส่วน9อันนี้ก็คืออันนี้ก็มีแล้วนะครับตีกรอบได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือคูณด้วย6ส่วน6ซึ่งมันจะเท่ากับ30ส่วน18นะครับตีกรอบได้เลยนะครับ เหลือข้อ ตรงนี้ที่เดียวนะครับ9คูณด้วย2ส่วน2นะครับดังนั้นตรงนี้ก็คือ คุณครูขออนุญาตเขียนไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่าพื้นที่มันน้อยนะครับ ก็คือ50เขียนด้วยหมึกสีม่วงแล้วกัน มันใช้สีม่วงมาแล้ว ก็คือ50นะครับส่วนด้วย18โอเคคุณครูขออนุญาตลบตรงนี้แล้วกันขอโทษ ขออนุญาตลบตรงนี้แล้วกันลบตรงนี้ออกนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็พิจารณาแล้วนะครับ นักเรียนก่อนที่ครูจะพิจารณา ตีกรอบก่อนนะครับครูตีกรอบก่อนนะครับ ตีกรอบโอเค สี่ตัวนี้นะครับเราก็พิจารณาสี่ตัวนี้ เราก็เรียงจากน้อยที่สุดไปมากอันนี้น้อยที่สุดนะครับ แล้วมากขึ้นก็คือ43มากขึ้นก็คือ46แล้วสุดท้ายก็คือ50นะครับ เราก็เอามาเขียนเลยนะครับ30ส่วน18แล้วก็ต่อมา43นะครับ43ส่วน18แล้วต่อมาก็คือ46นะครับส่วน18แล้วต่อมาก็คือ50ส่วน18ถัดมานะครับ ในข้อสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นข้อ3เราก็คงจะใช้วิธีเดียวกันนะครับทำส่วนให้มันเท่ากันก่อนแต่ตัวไหนเป็นจำนวนคะเราก็แปลงจำนวนคะก่อนนะครับ คุณครูขออนุญาตเขียน เขียนตรงนี้นะครับ เขียนตรงด้านล่าง 15คุณครูเขียนตรงด้านล่างตรงนี้นะครับทุกอย่างเขียนตรงด้านล่างแล้วเดี๋ยวค่อยมาเปรียบเทียบ15คูณ4ก็คือ60 60บวก4ก็คือ64นะครับ คุณครูก็จะได้64ส่วน15อันนี้ทำให้เป็นจำนวนค่าก่อน ข้อต่อมานะครับ30คูณ4ก็120 120บวก120บวก17ก็เป็น137นะครับ137ส่วน15ส่วน30นะครับนักเรียน อันนี้15โอเคอันนี้ไม่ต้องทำส่วนอันนี้ จำนวนคะเราก็ต้องแปลงก่อนก็เป็น3คูณ4ก็เป็น12 12ก็เป็น13 13ส่วน3เสร็จแล้วเราก็ดำเนินการต่อนะครับ3ทำยังไงได้เป็น30ก็ต้องคูณด้วย10ส่วน10นะครับคุณครูขออนุญาตเขียนตรงนี้เลยนะครับ ขออนุญาตเขียนตรงนี้เลยนะครับก็เป็น140ส่วน30นะครับ แล้วตรงนี้ ตีกรอบ อันนี้จบแล้วนะครับ ส่วน เศษส่วนต่อมา มันมีอยู่25มีอยู่15ก็ต้องคูณด้วย2ส่วน2นะครับ มันก็คือ 128คุณครูเขียนตรงนี้กัน128ส่วนด้วย30นะครับ ตีกรอบไว้นะครับนักเรียน เขียนตรงไหนก็ได้นะครับนักเรียนแต่ว่านักเรียนตีกรอบไว้ว่า ไอตัวที่มันตีกรอบเนี่ยมันคือตัวที่เราจะพิจารณา เราจะต้องห้ามพลาดนะครับเพราะว่านักเรียนทำมาแทบตายแล้วมาพลาดตรงที่ เขียนผิดเขียนถูกนี่มันก็น่าเสียดายนะครับ ต่อมาอันนี้ก็คูณด้วย2นะครับมันก็จะกลายเป็น30 49คูณ2ก็เท่ากับเท่าไหร่49คูณ2ก็เท่ากับ98นักเรียน98ส่วน30นะครับนักเรียน แล้วตัวนี้ ตัวนี้ก็คือก็ต้องคูณด้วย10นะครับ10ส่วน10เขียนไปเลยนะครับ130ส่วนด้วย30นะครับ เราก็ตีกรอบ มันมีอยู่5ตัวนะครับนักเรียน ตัวแรกนักเรียนดูนะครับ104 147 137 98 130เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ น้อยที่สุด แล้วก็มากขึ้น มากขึ้น ขอโทษนะครับน้อยที่สุด แล้วก็มามากขึ้นก็คือ128ตรงนี้ แล้วก็มา130แล้วก็มา137นะครับโอเคนะครับ คุณครูก็จะเขียนตามนี้เลยนะครับ เห็นไหมมันจะไม่สับสนเพราะว่ามันตัวเลขมันเยอะนะครับ มีถึง5ตัวนะครับตัวสุดท้ายข้อสุดท้ายเป็นข้อที่ยากที่สุดนะครับ หืดขึ้นคอนะครับ รู้สึกว่าหืดขึ้นคอนะครับ หรือภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่าหืดจับนะครับ <laughs> หืดจับโอเคเสร็จแล้วนะครับจ้าไปแล้ว1ตัว ตามด้วยตัวนี้นะครับ128นี่ สุดหล่อนี่เองอยู่นี่เองนะจ๊ะโอเค128แล้วก็130นะครับ ส่วนด้วย30แล้วก็137นะครับ ส่วนด้วย30เช่นกันแล้วก็140นะครับ อันนี้เป็นการเรียงลำดับจากน้อยไปมากนะครับเราก็จบในแบบฝึกหัดนี้แล้วนะครับ